Lovely Roblox.
สวัสดีค่ะ ชาว Lovely Roblox ต้อนรับเข้าสู่ map ที่มีชื่อว่า Crazy Love หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ Mode Alpha สอง mission ที่รับมาเนี่ยสามารถเลือกเป้าหมายได้นะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราเลือกเป็นยายผมน้ำเงิน ก็จะบอกว่ามันสวยอยู่ค่ะ map นี้เป็นภาคเรียวบะแม่ของอายาโนะแต่มัน lag สุดๆไปเลย ก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นที่เน็ตของพี่หรือว่าเขายังสร้าง map ได้ไม่สมบูรณ์ เราก็เข้ามาหยิบอาวุธ basic นั่นคือมีดค่ะ แต่ว่ามี เอ็น พี ซี อยู่ด้วยแฮะ สงสัยจะไม่เป็นอะไรมั้ง ในเมื่อมีอาวุธแล้ว เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเป้าหมายของเราอยู่ไหน นี่เจอนางแล้วค่ะ แม่นางคนนี้นี่เอง เออ แต่พอเข้าใกล้แล้วก็คุยไม่ได้อะไรไม่ได้เลยค่ะ แล้วเราจะคิวนางยังไงล่ะเนี่ย ดูสิ แต่เขาทำน่ารักอยู่นะคะ เก๋มากๆ เป็นเรียวบะฉบับ Roblox มานี่มานี่ ฉันจะดันดันเธอไปก็แล้วกัน แต่เอ๊ะเพิ่งสังเกตท้องฟ้าเหมือนเป็นช่วงกลางคืน อย่าบอกนะ นี่พวกเธอมาเรียนภาคค่ำเหรอเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าทำยังไง เราเนี่ยหยิบมีดมาก็จริง แต่ก็ไม่รู้วิธีเอาออกมาอีก นี่คือคุณพยาบาลผมชมพูนะคะ ฉบับ Roblox เนี่ยก็น่ารักเชียว พี่ใช้เน็ต แปด เมกค่ะ แต่บางช่วงของ map นี้มัน lag หยุดกึกไปเลย ในเมื่ออยากจะคิวเธอ แต่เน็ตไม่เป็นใจดูสิค้างเดทแบบเมื่อกี้เนี่ย เอาเป็นว่าเราเดินเล่นชมโรงเรียนเป็นการปิดท้ายก็แล้วกัน แบบแปลนของโรงเรียนแล้วก็ห้องทุกๆอย่างนะคะ เขาทำออกมาได้เหมือนในคอมเลย ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ที่ติดตามชมช่องน้อยๆช่องนี้นะ เพราะว่าเริ่มมีความหวังแล้วที่จะผ่านกฎได้ภายในปีนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กันด้วยค่ะ วัยรุ่น Roblox